วันนี้ก็มาพบกับผมหลอยสนิม Fc นะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะวันวันที่ ยี่สิบแปด นะ ก็เกิดเหตุการณ์ aftershock นะที่กรุงเทพนะ ผมก็จะมาพาพี่ Fc มาเดินดู ที่ย่านสุขุมวิทนะ ก็ได้รับความกระทบกระเทือนอยู่นั้น จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะ ก็จะพาเพื่อนมาเดินดูตึกราบ้านช่องตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็น แยกพร้อมพงษ์นะ ห้างเอ็มโพเรียมนะ ถนนสุขุมวิทนะ สามสิบห้านะตรงนี้นะ ข้างบนนะสกายวอล์กนะ ผู้คนก็ยังเดินอยู่นะวันนี้นะ ผมก็จะพาเพื่อนแม่ Fc มาเดินดูสินค้าด้วยนะวันนี้ บรรยากาศตึกนะย่านนี้ก็สั่นนะเมื่อวานนี้ ตึกตรงนั้นก็สูงมากเลยนะ ในเลี่ยนในห้างนะ เป็นนักท่องเที่ยวนะชาวต่างชาตินะมาเดินนะ โอ้ในเสื้อผ้าแฟชั่นนะเนี่ยที่วางขายอยู่ในด้านในห้างเอ็มโพเรียมนะ ลงมาในเลี่ยนไปหาโซนของกินเดินดูสินค้า ด้านล่างดีกว่า บรรยากาศคนมาเดินนะโซนนี้ก็เป็นโซนของกินนะ ร้านขายไวน์ด้วยนะ ร้านขายพวกป๊อปคอร์นนะ นี่ก็บ่ายโมงแล้วนะ นี่ก็วันที่ยี่สิบเก้านะ มีนานะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะ ร้านขายปลาหมึกนะ นี่เป็นโซนขายผลไม้นะ พวกแอปเปิลนะ ที่วางขายอยู่ในห้างนะ มีองุ่นด้วยนะ โซนนี้เป็น ทุเรียนนะ ของห้างนะ ที่วางขายอยู่ในห้างนะตรงนี้นะ สีสวยเลยนะ ทุเรียนจันทบุรีด้วยนะ ส่วนนี้เป็นส้มโอนะส้มโอที่แก่แล้วนะ แล้วก็มีสับปะรดด้วยนะ นะมีสวนด้วยนะตรงนี้นะ บรรยากาศตรงข้าง ห้างเอ็มโพเรียมนะ เอ็มโพเรียมอยู่ด้านหลังนะ บรรยากาศตึกแถวนี้นะ ผมก็จะเดินเลาะไปจนถึงนู่นเลยนะให้พี่ Fc ได้ดูเลยนะ ไปจนถึง แยกอโศกเลยนะ แล้วผมก็จะปิดคลิปตรงแยกอโศกนะคลิปนี้นะ ด้านในมีน้ำพุด้วยนะพุ่งขึ้นมานะ มีรูปสัญลักษณ์ด้วยนะตรงนี้เป็นเหรียญนะเหรียญทองครับ มุมนั้นนะคือห้างเอ็มโพเรียมนะ บรรยากาศผู้คนก็ยังเดินนะ ไปมานะ ตรงริมฟุตบาทตรงถนนสุขุมวิทตรงนี้นะ เราจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อน Fc ได้ดูเรื่อยๆเลยนะไปจะถึงแยกอโศกเลยนะ รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะเมื่อวานนี้รถติดเยอะมากเลยนะ วันนี้ก็ไม่ติดเท่าไหร่นะวันนี้นะ นี่ก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะ นะ ผ่านไปแล้วนะจักรยานนะ เอาถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยนะข้างหน้าผมนะ มาจนถึงนี้นะแยก สายน้ำผึ้งนะ มันก็จะถึงแยกอโศกแล้วล่ะตอนนี้เดินมาเรื่อยๆเลย ถ่ายบรรยากาศด้านล่างให้ดูเลยนะ พี่เขาก็ทำงานนะกวาดถนนนะ บรรยากาศตึกสูงนะย่านนี้นะ กำลังก่อสร้างใหม่นะ ชาวต่างชาติก็ยังออกมาเดินนะจับจ่ายซื้อของตรงถนนสุขุมวิทนะ เหมือนเดิมนะเหมือนปกตินะ ภาวะก็เข้าสู่ภาวะปกตินะ วันนี้นะ ผมก็มองข้างทางเนี่ยนะมองไปดูหาร้านลาบก้อยนะย่านนี้จะมีหรือเปล่านะ แล้วก็เก็บบรรยากาศไปด้วยนะ เดี๋ยวได้พาเพื่อน Fc แวะกินลาบก้อยเลยนะในทริปนี้นะ ถ้าเจอร้านลาบก้อยนะ เป็นอโศกแล้วนะแยกอโศกมนตรีนะนั่นก็เดินมาถึงสุขุมวิทสิบแปดแล้วนะจากสุขุมวิทสามสิบห้านะ สุขุมวิท แปดนะ ก็เป็นสี่แยกอโศกมนตรีเลยนะตรงนี้นะ เดี๋ยวบรรยากาศตึกตรง สี่แยกเลยตรงนี้ บรรยากาศนะบนสะพานลอยตรง แยกอโศกนะสี่แยกอโศกมนตรีอะไรตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกอโศกนะข้างหน้าก็จะเป็น พาร์ค Twenty One อโศกนะ แล้วก็เดินไป ไปเรื่อยนะ แล้วก็เราก็จะหาของกินนะในทริปนี้นะผมก็จะพาแค่ที่ หาของกินเลยนะด้านล่างถ้ามีร้านลาบก้อยก็จะ กินลาบก้อยนะถ้ามี อะไรเราก็หาดูก่อนนะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรนะ พาเพื่อนไปกินอะไรนะ ใกล้ถึง Twenty One แล้วแหละ อีกไม่ถึง สิบวินาทีก็ ถึงแหละ Twenty One สี่แยกอโศกมนตรี ดูบรรยากาศนะคนมาเดินห้าง Twenty One ที่แยกอโศกนะเยอะมากนะ เราเราลองเดินเข้าไปดูนิดหน่อยนะ Twenty One อโศกนะ พาเพื่อน Fc เดินดูภายในห้าง Twenty One นิดหน่อยนะ ส่วนใหญ่เป็นพวกเสื้อผ้านะ เดี๋ยวค่อยลงไปหาอะไรทานด้านล่างนะ มาสคอตด้วยนะตุ๊กตาหมี ด้านล่างนะ บนเวทีนะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
เสื้อยืดกางเกงยีนด้วยนะ เสื้อยีนด้วยเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกห้างดีกว่า ไปหาของกินด้านนอกดีกว่านะ ลาบก้อยแล้วนะเพื่อน Fc ก็ไม่มีนะตรงแยกอโศกตรงนี้นะไม่มีร้านลาบก้อยเลย ไว้เจอกันผมใหม่นะคลิปหน้านะคลิปนี้ผมก็ไม่ได้พาเพื่อน กินลาบกินก้อยหรือกินอาหารอะไรนะคลิปนี้นะจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ข้างหลังผมก็เจอแต่ร้านนี้นะแฮมเบอร์เกอร์นะแล้วก็พิซซ่านะก็จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ